สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะก็มาพบพ้อกับพี่ปุ๊ไลฟ์สไตล์คือเก่านะคะ มื้อนี้พี่ปุ๊สิพามาเฮ็ดต้มเส้นนะคะเด้อเนาะ พี่ปุ๊กำลังต้มน้ำ ต้มน้ำให้เป็นน้ำซุปนั่นแหละค่ะทุกคน เนี่ย เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าพี่ปุ๊สิต้มเส้นอีหยังเนาะค่ะ รอให้น้ำเดือดจักหน่อยก่อนเนาะ แล้วค่อยมาลุ้นนำกันจ้า นี่ค่ะทุกคน ว้ายเนาะ พี่ปูให้เบิ่งเนาะ น้ำเดือดแล้วพี่ปูก็จะเอาเส้นลงเด้อค่ะเด้อ เนี่ย ก๋วยจั๊บ บ้านพี่ปูเพิ่นเอิ้นไอ้ข้าวเปียกได้ทุกคน บ้านพี่ปูเอิ้นต้มข้าวเปียกว่าซั่น ต้มข้าวเปียกเส้นเนาะ ต้มข้าวเปียกเส้นกับต้มข้าวเปียกข้าวพี่น้อง ข้าวเปียกเส้นก็คือแบบนี้แหละ ถ้าไปอีกหม่องหนึ่งก็ว่าก๋วยจั๊บญวนเนาะค่ะ รอให้ไอ้เส้นมันอันนี้เนาะ เดี๋ยวพี่ปูค่อยสิใส่เครื่อง ที่จริงอะพี่ปูต้มน้ำซุปแล้วเด้อจ้าเด้อ ทุกคนเด้อ มาลุ้นนำกัน รอให้เส้นมันอันนิ่มก่อนเนาะ พี่ปูจั่งสิปรุงเนื้อ ว่าพี่ปูสิใส่หยังแหน่ ลุ้นๆไปนำกันจ้า นี่ค่ะทุกคน เป็นไงเส้นเนาะ สำหรับต้มกินคนเดียวเนาะค่ะ พี่ปูก็สิใส่เนื้อ พี่ปูก็สิใส่กุ้งลงไปเนาะค่ะ ใส่ลงไปจุกๆเลยพี่น้อง <laughs> เบิ่งพี่ปูใส่ด้วยนี่ ใส่กุ้งลงไปเลยนะ นะคะ ปล่อยไว้เนาะ เราค่อยมาปรุงทีหลัง กินแบบจุกๆเนาะค่ะ แต่ว่าน้ำซุปพี่ปูไอ้ปรุงแล้วเด้อทุกคน รอแบบว่าไอ้กุ้งมันสุกก่อนเนาะ เราค่อยมาเบิ่งนำกันอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะทุกคน กุ้งก็สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่ปูก็จะได้ใส่ผัก ปูใส่ผักลงไปเลย กินง่ายๆ สไตล์พี่ปุ๊ไลฟ์สไตล์เห็นแหละพี่ทุกคนเด้ นี่แหละ พี่ปุ๊กินง่ายอยู่ง่ายเด้อค่ะทุกคน ยังก็ได้ที่ต้มปุ๊บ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  พี่ปูเฮ็ดกิน <laughs> นี่แหละทุกคน ต้มไอ้เส้นพี่ปูนะ ปกติพี่ปูสิต้มเป็นเส้นวุ้นเส้นเนาะ พี่ปูมีเส้นไอ้ก๋วยจั๊บหรือว่าเส้นข้าวเปียก พี่ปูก็สิใส่ตัวนี้แทนเนาะค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้แหละ อยู่คนเดียวกินหยังมากมายเนาะค่ะทุกคน ต้มให้ผักไปจักหน่อยก่อนเนาะค่ะ แล้วก็บัดเฮาสิกิน เฮาก็ค่อยมาปรุงเบิ่ง มาเบิ่งอีกทีหนึ่ง ว่าปรุงแล้วสีสันสิน่ากินบ่เนาะค่ะเนาะ มาเลย ติดตามกันมาเลยจ้า นี่ล่ะค่ะ หน้าตา มาเด้อ บัดทีนี้เด้อ มากินนำกันเด้อ กินนำพี่ปุ๊ โอ้ย ทุลักทุเลเนาะค่ะทุกคน ฉันอยากจะได้ภาพงามๆ <laughs> นี่ล่ะค่ะ ทำเองกินเองอร่อยเองเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อที่อันนี้เนาะ ก็ปรุงด้วยพริกแล้วก็หอมเจียวเล็กน้อยเนาะค่ะ แต่พี่ปุ๊บ่ค่อยมักกินที่แบบว่าใส่หอมเจียวหรืออิหยัง เพราะว่าพี่ปุ๊บ่มักกินอิหยังที่มันๆ เนาะ นี่แหละค่ะ ต้มเส้น กินง่ายๆ ไม่ได้ลงทุนอะไรสักบาทเนาะ ของที่อยู่ในตู้เย็นเรานะคะ มาเด้อค่ะทุกคนเด้อ มากินนำพี่ปุ๊เด้อ ประเทศนี้ หิวแล้ว คลิปนี้พี่ปุ๊ก็สิได้ขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะ เอาไว้พบพ้อกันคลิปใหม่เนาะ เพราะว่าหิวแล้วค่ะ หิวแล้ว หิวแล้ว มาผู้ใดหิวก็มานำพี่ปุ๊เด้อ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่ติดตามรับชมเนาะ ที่ให้เป็นกำลังแรงใจพี่ปุ๊มาตลอด คลิปนี้พี่ปุ๊ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ